อยากให้ขึ้นมาตกทางโซนทางภาคเหนือตรงนี้บ้าง นะครับอากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะค่อนข้าง น้องดัมมี่ บอกว่า อย่าเพิ่งเดินหนีไปไหนนะครับ อ๋อ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณไอมี่สวัสดีคุณวันนะครับคุณวันคุณว่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีนะครับผม คนที่6สวัสดีคุณบุญเสริญนะครับสวัสดีคุณพาวเดอร์นะครับ สวัสดี น้องดัมมี่นะครับแล้วก็สวัสดีน้องยุ้ยด้วย <laughs> สวัสดีท่านกำนัน เอ๊ะตอนนี้น้อง สวัสดีนะครับสวัสดีคุณเพนสีสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีคุณสรัญญานะครับ ฝั่งนู้นโน่นมีคนเลี้ยงช้าง นะสองคน <laughs> สวัสดีคุณจอยนะครับสวัสดีคุณมงคล นะแล้วก็สวัสดี โอดด้วยขวัญโอดอยู่ด้านนู้นนะครับร้อนไหมคะนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะครับนะร้อนแล้วก็อบอ้าวด้วยนะร้อนอบอ้าวด้วยสวัสดีนะครับผมนะห่างหายไปนานนะครับไม่ได้มาถ่ายทอดสดนะนานเลยเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เลย นะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เลยนะครับ นะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ200นะครับ60 270ท่านนะครับ นะก็ ทางเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะครับผมนี่กับการถ่ายทอดสดวันจันทร์นะครับเริ่มต้นวันใหม่นะครับเดือนใหม่ นะเดือนเมษายนนะครับต้อนรับได้ด้วยความ ร้อนแรงนะเช้านี้ ร้อนแรงนะครับร้อนแรงจริงๆนะครับเช้านี้ร้อนแรง นะแต่ความร้อนนั้นนะครับ ก็ยังถือว่ายังไม่สามารถที่ทำอะไรน้องช้างได้เพราะน้องช้างเราชิวๆอยู่เลยนะ <laughs> เพราะโอนั่งปิกนิกนะครับนี่นั่งปิกนิกกำลัง ฝึกฝนฝีมือนะครับฝึกฝนฝีมืออยู่สักอย่างเมื่อกี้เห็นเหลาไม้ไผ่เหลาอะไรสักอย่างนะเมื่อสักครู่นี้ สวัสดีนะครับคิดถึงทุกท่านเลยเหมือนกันนะครับ นะช่วงก่อนนี้มีนักท่องเที่ยวมาฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่นเนาะ ช่วงนั้นก็จะ อยู่กับทางควานช้างนะผู้ช่วยควานช้างอย่างนี้ละกัน <laughs> นะช่วงก่อนนี้มีผู้ช่วยควานช้างมาเยอะนะอ่างทองชัดเจนดีค่ะนะ สัญญาณชัดเจนดีเนาะครับเนาะแน่ ชัดเจนดีก็มาอยู่กับ พังดัมมี่นะครับน้องแสนรู้นะ น้องแสนรู้ของเราแล้วก็พังยุ้ยนะครับ สวรรคโลกร้อนแต่เช้าเลยนะครับ นะสวรรคโลกนะผมกลับที่บ้านไปวันนั้นไปสวรรคโลกเหมือนกันไปหา หมอเอกปิดนะ ร้อนนะร้อนจริงๆที่สวรรคโลกนะ วันนั้นร้อนที่ศรีสัตว์ก็ร้อนเหมือนกันนะ เมื่อวานไปหาน้องช้างมาน่ารักมากๆเลยนะครับ นะน่ารักมากๆเลย นะ take care กันนะสองเชือกเนี้ยชอบมากเลยเวลา take care กันวันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะผมได้มาถ่ายทอดสดกับทางน้องดัมมี่แล้วก็น้องยุ้ยตรงนี้นะครับ เห็นเขาเดินผ่านหน้าบ้าน <laughs> ตลอดทุกวันเลย มาทักทายนะมาทักทายแต่ว่ายังไม่ได้ทักทายอย่างเป็นทางการสักทีนะกรุงเทพชัดเจนค่ะสมุทรปราการชัดเจนค่ะลพบุรีชัดเจนนะครับ เวลาเครื่องบิน <laughs> บินผ่านชอบกังวล <laughs> ช่วงนี้กังวล อากาศดีจังนะครับได้ มาดูน้องช้างแต่เช้าเลยนะครับ นะ รถติดมากเลยกทมวันนี้ ตอนนี้ นะครับควานนะ ควานโอ๊ตกำลัง เรียกน้องช้างไปที่ไหนเอ่ยเนี่ย น้องดัมมี่ <laughs> บอกว่า อย่าเพิ่งเดินหนีไปไหนนะครับ อ๋อ เนี่ยชอบความ take care กันของเขา จับแก้มนะครับจับงวงจับแก้มมีเพอร์ริ่งแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอดเดินไปตรงนู้นควานโอด เดินไปตรงนู้นไปตรงสะพานนะครับไปสะพานด้านนู้น น้องดัมมี่เหงาเหรอ พอพ่อควานเดินไปปุ๊บเหลียวหันไปไม่เจอ ร้องนะครับนี่ แล้วก็คุณยุ้ยเนี่ยมาปลอบใจ ไม่ได้ไปอยู่ด้านหน้าเสียดายไม่ได้ไปยืนอยู่ด้านหน้าตรงนู้นนะครับวันนี้ผมมาอยู่ทางฝั่งของ อาคารที่พักนะครับ นะแสนรู้บ่นเลยยุ้ยไปไหนมานะครับ <laughs> เมื่อกี้นี้น้องยุ้ยก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะอยู่ทางด้านขวาของน้องดัมมี่นะครับอยู่ด้านขวาของน้องดัมมี่นี่แหละนะครับ นะ พอพี่โอ๊ตไม่อยู่นะครับ ร้องหันไปปุ๊บ ร้อง ก็เลยดัมมี่ต้องมา take care นะครับนี่ ไม่ห่างกันนะ ไม่ห่างกัน So good morning to everybody นะ It's been a long time that I didn't come to Stream Live นะ It's been 2 weeks นะ That is quite busy for me to taking care the assistant mahout นะ for somebody who come to learn to become the mahout นะ the previous 2 weeks. So for today, I is have the special guest who come to join with the half day program in the name of Joy with program as well. And Piggy นะ admin for today, she has to go to taking care นะ the special guest for today นะ Actually, it's kind of like everyone is our precious and special guest for us. So she go to taking care and she go to taking care, and for today I switch with her to come to Steam Life to sharing how adorable and how cute the elephants are. And for today, I'm present at the first two of the elephants in this area. The one that faced to us, her name is Yui, or we can call her Pang Yui in the Thai language, and also her close friend and the best friend, her name is Dummy, or we can call her the other names are พังแสนรู้นะ Both is a female elephants. They are female elephant. And the one that's always make the sound like that, that is the on the other side. Dummy, she's kind of like the mahout walk far away from her. Now the mahout walk left it from her, and it's make like she might be a little bit feel lonely. <laughs> Couldn't see the mahout and need some taking care from her best friend นะพังยุ้ย And we can see it right now. The body language is obviously show to everybody. Touch at the temporal gland, at the holes, flapping the ear, does it show like happy sign. Now wag the tail, lift the trunk up. And right now, if I possible to get closer to them, everyone can hearing they purring the sound to each other. That is very nice. That is very nice. สื่อสารกันใหญ่เลยนะครับ สื่อสารกันใหญ่เลยนี่ต้องมาเรียนรู้อีกเยอะเลยนะ <laughs> สำหรับสองเชือกนี้ น่าสนใจมาก เป็นคู่ที่เหมือนกับคุณพุ่มพวงและคุณพังขอดได้เลยนะครับ แต่เขามายืนหันหลังให้เราตรงนี้ เดี๋ยวเราอยากเห็นเบื้องหน้าของเขา นะครับเดี๋ยวเราจะเดินน่ะจะเดินขยับมานิดนึงนะครับ นี่ผมอยู่ฝั่งของ อาคารที่พักนะครับ คุณยุ้ยเธอจะเดินตามเรามาไหมคุณยุ้ย นี่อยู่วันนี้ ก็แกลกก็แกลกนะครับนะ กระดิ่งไม้ที่คอนะครับสวัสดีแอดกำนันคิดถึงนะครับ หายไปนานเลยนะครับ สุโขทัยร้อนครับผม ร้อนแต่ว่าก็มีลมพัดเรื่อยๆนะมีลมพัดตลอดทั้งวันนะครับมีลมพัดตลอดทั้งวัน แต่ถ้ามาที่ของลำปาง <laughs> ลำปางเนี่ยรู้สึกจะมีหมอกควันเยอะแล้วก็ลมไม่ค่อยพัดนะครับ แต่ก็ดูแล้วไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ร้อนอยู่แต่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ นะให้ดูที่ผมน้องค่ะแสนรู้จะมีผมเยอะ แสนรู้จะมีผมเยอะจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งทางด้านหลังนะครับทางด้านหลัง ของน้องยุ้ยนะ อ่ะ enjoy แล้วก็กินหญ้ากันต่อ หลังจากที่ taking care กันเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ ไอ้ย เราแกล้งซูมไปใกล้ๆ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเขาใหญ่เย็นสบายฝนตกทุกวัน อยากให้มาตกตรงนี้บ้าง <laughs> อยากให้ขึ้นมาตกทางโซนทางภาคเหนือตรงนี้บ้าง นะครับอากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะค่อนข้างอบอ้าวนะครับ อ่ะ น้องยุ้ย กรุงเทพร้อนมากใช่ไหมครับพี่ นะ พี่สุนิสาบอกกรุงเทพร้อนมากนะครับที่ลำปางก็ร้อนๆเช่นเดียวกันนะครับร้อนๆเช่นเดียวกัน ตรงนู้นอ๋อ นะครับพี่ควานนะครับ พี่ควานโอดนี่จะให้ น้องช้างไปทานหญ้าตรงนู้นนะไปทานหญ้าตรงนู้น กลับมาแล้วครับไป ที่บ้านมา <laughs> ไปที่บ้านมาแล้วก็ช่วงก่อนนี้ก็ มี มาฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่นด้วยนะครับ มีแขกมาฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่นด้วยนะครับ แขกนี่ไม่ได้มีหนวดยาวแต่อย่างใดนะครับ <laughs> จะเรียกว่าเป็นแขกบ้านแขกเมืองนะครับ <laughs> ไม่ใช่ เป็นฝรั่งต่างชาตินะครับนะ <laughs> ร้อนมากเลยใช่ไหมพี่ที่กทมนะที่กทมร้อนมาก นะที่กลับบ้านไปก็จะมันจะเป็น feel ที่แบบเราอาบน้ำเราเช็ดตัวแห้งแล้วแล้วก็เหงื่อก็ออกมาแทนที่ เหงื่อออกมาแทนที่มันจะเป็นความร้อนระดับนั้นนะครับแต่ที่ลำปางตอนนี้ยังไม่เจอแต่คิดว่าเมษานี่มาแน่ ความร้อนระดับนั้นนะครับ ร้อนระดับนั้น ต้องเข้าวัดทำบุญ จะได้เย็นๆสวัสดีคุณหนูแหม่มนะครับสวัสดีคุณหนูแหม่มนะครับ แน่ สุโขทัยร้อนนะครับร้อน แต่ว่ามันมีลมพัดอ่ะผมนอนอยู่ในใต้ถุนบ้านมีลมพัดมาเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับคุณเหมวันสวัสดีนะครับ ฮัลโหล มีคน morning อยู่ทางด้านหลัง <laughs> โอ้พี่จำลาสวัสดีนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า พี่ควานนะครับกำลังฝึกงานฝีมือกันอยู่ Michael I wish I could see you from the USA นะครับโอ้อันนี้เป็นธงจาก Dominican Republic หรือเปล่านะ สวัสดีครับ Good morning to everybody Good morning Good morning ก็วันนี้ที่ plan ไว้เนาะ plan ไว้ก็คือว่า เราจะมาหา น้องแสนรู้นะครับน้องแสนรู้ น้องยุ้ยนะครับสองเชือกนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปที่หลังลานนะครับไปที่หลังลาน จะไปหาคุณนิ้งหน่อง เพราะเห็นคุณนิ้งหน่องเขามาปรากฏตัวแล้ว เขาออกจาก ในช่วงระยะตกมันแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาคุณนิ้งหน่อง นะรู้สึกนะว่าน่าจะออกมา ได้วันสองวันหรือเปล่านะวันสองวันละ แล้วก็ พี่สิงห์นะพี่สิงห์ก็ออกมานะครับพี่สิงหาน้องสิงหานะครับ ก็มาเหมือนกันนะก็มาเหมือนกัน สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับนิวซีแลนด์ทักค่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวช้างทุกท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้า โทรศัพท์มันไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะ แต่เราจะขี่ไปหาเด็กชายบารันด้วยเมื่อวานตอนเย็นเจอน้องบารันเล่นกับคุณแม่ใบตอง น่ารักมาก น่ารักจริงๆเมื่อวานนี้ไม่รู้เล่นอะไรกัน นะวิ่งเล่นกันอยู่ สองคนสองเชือกแม่ลูก <laughs> มีมี่สวยจังเลย ดัมมี่ <laughs> ลืมไปว่าเดี๋ยวเรียกเขาเดี๋ยวเขาเดินมาตรงนี้ กำลังพยายามหยิบจับหญ้าตรงนี้นะครับ หญ้าที่อยู่ตรงริม ตรงนี้นะฮะ ซกแล้วนะน้องดัมมี่บอกว่าซกแล้วนะครับพี่ควานพี่จำหลัด อ่ะโอเคโอเค พึงใจก็ให้สะบัดหูนะครับ <laughs> สำหรับน้องดัมมี่ <laughs> แต่พุงเธอทำไมตุ้ยนุ้ยมากเลย พุงเธอตุ้ยนุ้ยมากเลยพี่จำหลัดตอนเนี้ย โอ้โห โอ้โห ยุ้ยเดินนำไปด้านนู้น <laughs> ยุ้ยเดินนำไปด้านนู้นละ ครับนะเมื่อเช้านี้ก็ อะไรนะไป เช็คทางบริเวณด้านในนะไปเช็คบริเวณด้านในมาก่อนแล้วก็ มีน้องช้างกันอยู่หลายเชือกเลยนะมีน้องช้างอยู่หลายเชือกเพราะบางวันบางทีพี่ควานเนาะพี่ควานก็อาจจะมีธุระเนาะไปทำตรงนู้นตรงนี้บ้างนะครับบางทีอาจไม่ได้พาช้างลงมาวันนี้ไปเจอมีช้างเยอะนะครับมีช้างเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะไปหา เด็กหญิงใบบุญด้วยหาเด็กหญิงใบบุญ <laughs> รักเท่ากันทุกเชือกนะครับแต่ให้ใบบุญเกินมา1คะแนน <laughs> ให้บุญเกินมา1คะแนนนะครับ นะเยอะกว่าคนอื่น1คะแนนพอนะ ยุ้ยจะไปหาหนุ่มวังแน่นอนเลยนะครับ ไปหาหนุ่มวัง สายตาเธอมุ่งหน้าไปด้านนู้นนะครับ แต่รู้สึกว่าหญ้าบริเวณตรงนี้แล้วก็ พื้นที่ ที่อยู่ใกล้ๆกับ อีกฝั่งหนึ่งเนาะของอาคารที่พักเนี่ยตรงนั้นเขาจะชอบมากินหญ้านะมากๆเลยหรือจริงๆแอบมาดูพ่อพลายใจก็ไม่รู้นะครับเพราะทุกทีพ่อพลายใจจะชอบยืนอยู่ใต้ต้นฉำฉานะ สองสาวนี่อาจจะมาแอบส่องพ่อพลายใจหรือเปล่าไม่รู้นะ ตึ๊ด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  อยากดูแก๊งนะครับ4มัดร้อยใช่ไหมครับ วันนี้ติ๊กตอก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 ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะมี3เชือก เหมือนจะมี3มัดนะครับ วันนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปดู เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู So for today นะ because this is the first days I come to stream live with these two elephants นะ Dummy and Pang Yui is over here. So I plan for my plans for today. After I'm finished in this area, I'm gonna go to visit the most beautiful tusker one in the classroom, Plai Ning Nong, over there, and also go to say hi with the other baby elephants, also including with the Pang Baibun as well over there, <laughs> and also do to for his big brother, Sidor Singha, Baibun big brother, he's also like come to the show ground as well for today. I would like to go to check it out for the physical, for the healthy, and also update to the fan club over there. And if I have the time, I think I'm gonna go to visit Baran and Baitong and the blind one, San Wan, in the nursery area. In the nursery area. For today, as everyone see, for the good atmosphere, even it have quite like it's hot a little bit in the morning. But for the elephants, for right now, we can check with the symptom. They like enjoy with the fresh grass and it's quite not feel very hot so much. So if they show us like they feel it hot, they're gonna go to get the water in this river and also cover the skin with the mud bath. And it's kind of like to keep it freshing and also make it cool down. So for right now, those two relaxing, eating the fresh grass, roaming in this area นะครับ ตอนนี้น้องช้างนะครับ ยังไม่ได้ลงไปเล่นโคลนกินน้ำนะจะยังไม่ร้อนสักเท่าไหร่ ตอนนี้โฟกัสเรื่องการกินก่อนนะ อันเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกับในกลุ่มของช้างปังบุญเลยนะครับ ที่ผมไปเจอมา ถ้าสายๆสักแป๊บหนึ่งเนี่ย เขาจะเริ่มมาเล่นโคลนนะครับ จะมาพอกโคลนจะมาเล่นน้ำนะ สักประมาณอาจจะ10โมงนะครับ จะพูดว่า9โมงครึ่งหรือก็เหลืออีก6นาที <laughs> ประมาณ10โมงอะไรไปนู่นนะครับ ที่ของกลุ่มปังบุญนะ10โมงครึ่ง11โมงอะไรประมาณนี้เริ่มมาเล่นโคลน ถ้าเป็นน้องช้างที่อยู่ในร่มด้วย แล้วก็จริงๆมันก็เราก็รู้สึกอบอ้าวเนาะนะถ้าคนเราแต่ก็มันจะไม่ร้อนไม่ร้อนเท่าไหร่นะถ้ามันเริ่มร้อนเนี่ยเราสังเกตได้เลยนะ <laughs> น้องช้างนี่เดี๋ยวจะเริ่มเล่นโคลนละ นะ เราจะเริ่มเล่นโคลนตอนนี้เขาก็เดินขึ้นไปด้านนู้นนะ วันนี้เขาชิลมากนะครับสองเชือกนี้เขาชิลมาก ผมมาครั้งแรกผมก็ชิลเหมือนกันวันนี้ เรามาแบบ close up นะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยมีช้างอยู่ประมาณ120กว่าเชือกครับ120 plus นะครับ 120 plus นะครับ120กว่าเชือกครับผม จะอยู่ตามพื้นที่ต่างๆเนาะพื้นที่ต่างๆนะครับอย่างเช่นกลุ่มนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปล่อยนะครับทานหญ้ากลุ่มห้องเลี้ยงของช้างนะครับกลุ่ม นั่งช้างชมธรรมชาตินะครับกลุ่มปังแม่วังนะกลุ่มปังบุญนะครับ เนอร์เซอรี่กลุ่มโรงพยาบาลช้างนะครับก็จะกระจายกันอยู่ตามจุดต่างๆนะครับถ้าเป็นช่วงนี้นะครับก็จะมีกลุ่มพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือกลุ่มช้างตกมันนั่นเอง เพราะช่วงนี้เพศผู้นะครับ ช้างเพศผู้ส่วนใหญ่จะทยอยเริ่มตกมันกันแล้วก็บางเชือกก็ตกมันมาได้เป็นเดือน2เดือนละนะ ขนาดเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะผมไปเล่นกับใบบุญใบบุญยังมีน้ำมันไหลออกมาที่ขมับเธอเลย สมบูรณ์มากนะครับมีความสมบูรณ์ น้องช้างสมบูรณ์ตกเป็นแบบมันหญ้านะตกเป็นแบบมันหญ้า ถ้าควานเขาบอกเนาะก็ตกเป็นแบบมันหญ้านะครับก็ถ้าเป็นเด็กๆแบบนี้หรือช้างเพศเมียเนี่ยก็น่าจะมีเขาเรียกอะไรอะ น้ำมากกว่าฮอร์โมนนะครับในร่างกายแต่ถ้าเป็นเพศผู้เนี่ยน่าจะมีลักษณะความเข้มข้นของฮอร์โมนมากกว่าน้ำนะครับที่ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นแบบ สมบูรณ์นะเป็นตกมันหญ้านะครับ หันหน้าไปหาทางหนุ่มๆวังอย่างเดียวเลย สำหรับสองเชือกนี้นะครับ พังยุย แล้วก็พังดัมมี่ นะ สำหรับคุณมุทุนี่นะครับก็มีน้ำมันไหลออกมาแล้วนะ มีน้ำมันไหลออกมาแล้วนะครับ น้ำมันไหลออกมาแล้วนะจากที่รอคอยกันมานานนะครับจากที่รอคอยกันมานาน <laughs> สำหรับในส่วนของท่านใดที่อยากจะส่งมอบ ในส่วนของอาหารช้างแล้วก็ความสุขให้น้องช้างเนาะเดี๋ยวถ้าหลังจากถ่ายทอดสดนะครับเสร็จเดี๋ยวผมจะทยอยนำไปให้ในจุดต่างๆเนาะในช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไปหยิบจากบริเวณนู้นมาให้นะครับ นะอาจจะไม่ได้หยิบมาให้ เดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับนะวันนี้มาเยี่ยมชมนะครับมาทักทายเขาเล็กน้อยเมื่อกี้มาได้ยินเขาคุยกันนี่ก็ happy ละนะเดี๋ยวจะพามาดูใหม่เนาะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ move เข้าไปที่บริเวณหลังห้องเรียนของน้องช้างนะครับไปที่หลังห้องเรียนของน้องช้างเนาะเดี๋ยวจะมาหาสองสาวนะครับมาหาสองสาวตรงนี้ใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาหาใหม่นะ ยืนกินหญ้ากันสบายๆเลย สบายๆเลยนะครับนะ สบายๆเลยเนี่ยอยู่ด้านนี้มีหญ้าเยอะนะแล้วก็รู้สึกว่าหญ้าช่วงนี้ถ้าน้องช้างกินเขาจะถอนขึ้นมาแบบถอนรากถอนโคนนะครับเพราะมันจะมีหน่อขาวๆอยู่ข้างล่างที่มันเป็นหัวอยู่ด้านล่างนะ น่าจะมีความอร่อยความมันนะครับ นะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปหาน้องช้างนะครับที่เป็นกลุ่มนักเรียนช้างด้านหลังตรงนู้นดีกว่านะน้องยุ้ยเดินลงไปกิน หญ้าหนามละไมยราบยักษ์นะครับ กินไมยราบยักษ์ด้านนู้น <laughs> ไป หมกอยู่ในกอด้านนู้นละ หมกอยู่ในกอด้านนู้น ตืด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  ป่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเรา rotate ไปด้านนู้นกันนะเรา rotate ไปด้านนู้นกันนะครับ โอเค so for right now I'm gonna move to behind the classroom นะ behind the classroom to go to see the other the younger นะ the younger of the baby elephants and also the tusker one, the most handsome, the tusker one behind the showground นะ behind the showground over there แกลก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 ใหญ่เลยนะครับ <laughs> เสียงกระดิ่งที่คอน่ารักมากเป็นกระดิ่งไม้เป็นกระดิ่งไม้ นะ มีจุดขึ้นลงอีกฝั่งค่ะอันนี้ผมมาอยู่ ใกล้ๆกับอาคารที่พักนะตรงนี้มาอยู่ใกล้ๆกับอาคารที่พักนะเดี๋ยวจะขอ bye bye กับสองเชือกนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหลังร้านก่อนนะพี่ โอเคนะครับ <laughs> ได้ เดี๋ยวเรามาใหม่เดี๋ยวเรามาใหม่